แม้จะอยู่ท่ามกลางแสงแดดและทะเลทราย แต่เดือนกุมภาพันธ์แบบนี้ อากาศไม่ได้ร้อนอย่างที่คิด ลมแรงและหนาวเย็นจนต้องใส่เสื้อกันลมตลอดทาง ที่นี่ฮูกาดาประเทศอียิปต์ เราขี่รถ ATV ฝ่าทะเลทรายกว่า สามสิบสี่ กิโลเมตร มุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านของชาวเบดูอิน ถึงแม้ว่าอากาศจะหนาว แต่ก็ทำให้การเดินทางสนุกไปอีกแบบ ลมเย็นปะทะใบหน้า และวิวภูเขาหินกับทะเลทรายที่กว้างสุดลูกหูลูกตาทำให้เราตื่นเต้นตลอดเส้นทาง เมื่อมาถึงน้ำชาร้อนๆจากชาวเบดูอิน ก็ทำให้ร่างกายเราอบอุ่นขึ้น วิถีชีวิตที่นี่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยเสน่ห์ที่ต้องมาสัมผัสเอง อีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่ก็คือการทำขนมปังแบบเบดูอิน แป้งถูกนวดและย่างบนไฟร้อนๆ ก่อนเดินทางกลับมองไปรอบๆ ภูเขาหินขนาดมหึมาตั้งตระหง่านท่ามกลางทะเลทราย บรรยากาศแบบนี้ไม่ได้มีให้เห็นในทุกวัน ทริปที่นี่บอกเลยว่าคุ้มสุดๆ ถ้ามาฮูกาดาและอยากสัมผัสกับทะเลทราย ลองออกมาขี่ ATV และดื่มชากับชาวเบดูอินดูสักครั้งนะคะ